ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเลือกไมค์ในการทำวิดีโออยู่ มือใหม่นะครับ เลือกไม่ถูกจะใช้ไมค์ตัวไหนดี จะเป็นไมค์แบบนี้ที่ผมใช้ หรือเป็นไมค์แบบนี้ที่ติดหัวกล้อง หรือเป็นไมค์แบบนี้ แล้วแต่ละอันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับกับ Trick เที่ยว DiewMaDern โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ มาเกริ่นกันสักนิดนึงก็คือวันนี้สำหรับมือใหม่ที่กำลังคิดจะเลือกไมค์สักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเริ่มทำคอนเทนต์ทำวิดีโอเรามาพูดคุยกัน เดี๋ยวผมจะเริ่มเป็นทีละ step step ไปนะครับ บอกก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้มาสอน แต่ว่าเอาประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมา แล้วก็เคยเลือกไมค์มาก่อนนะครับ มาแลกเปลี่ยนกัน โอเค เรามาเริ่มจาก ไมค์ตัวนี้เลย ทุกคนจะเห็นนะครับ อันนี้เป็นไมค์ติดปกเสื้อ ผมพยายามจะใช้ศัพท์ง่ายๆครับให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่าย เพราะว่าเราจะคุยกันแบบภาษาทั่วไปนะครับ เราไม่ใช่แบบมืออาชีพที่แบบจะต้องใช้ไมค์ตัวเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านอะไรเงี้ยนะฮะ ไมค์ตัวนี้ครับคุณภาพเสียงก็คือตามที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เลย มันดียังไงครับทุกคนไมค์แบบนี้ ไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคน หรือว่า อยู่ตรงนี้ หรือว่าจะหันหลังครับทุกคน หรือว่าจะเดินซ้ายเดินขวาจะไปไหนก็แล้วแต่ รวมไปถึงออกข้างนอกไปเลยครับ ทุกคนจะสังเกตว่าเสียงของผมนั้นมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเท่าเดิมเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจ่อปากของผมรับเสียงบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วมันไม่มีสายครับ ผมก็จากกล้องส่งสัญญาณมาที่กล่องตัวรับนะครับ ก็ได้ครับเดินไปไหนก็ได้แบบนี้ นะครับผมบอกกันเลยว่าไมค์แบบนี้นะครับมีทั้งมือถือนะครับ แล้วก็ กล้องถ่ายวีดีโอครับมีครับเหมือนกันเป็นไมค์แบบนี้เลย และอีกแบบหนึ่งที่เป็นประเภทเดียวกันครับ แต่ว่าเป็นแบบสายก็คือมันจะเป็นสายยาวๆเลยครับ ผมก็ติดปกเสื้อเหมือนกัน ติดปกเสื้อลากสายไปครับ เข้ามือถือ ติดปกเสื้อครับลากสายไปเข้ากล้องถ่ายวีดีโอได้ครับผมมีเหมือนกันประเภทเดียวกัน ไมค์ตัวที่2นะครับผมเรียกมันว่าเป็นไมค์ติดหัวกล้องแล้วกันนะครับ ก็คือไมค์ตัวนี้ที่ผมใช้นะตึง ตัวนี้เป็นซูมครับผมก็ H1N ยี่ห้อรุ่นของมันนะครับ จริงๆ ถ้าถอดข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไมค์แบบติดหัวกล้องมีหลายรุ่นมากเดี๋ยวผมขึ้นไว้ภาพให้ทุกคนดูนะครับ แบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีหลายราคาด้วยนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นหลักแสน เป็นอีกแบบหนึ่งที่ทุกคนสามารถเลือกใช้มันได้ครับ มันมีประโยชน์อะไร และมันใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ จริงๆ ครับทุกคนไมค์ติดหัวกล้องแบบนี้กับไมค์ที่ผมใช้ตัวแบบนี้นะครับ มันก็รับเสียงเหมือนกันหน้าที่ของมันคือรับเสียง แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ตรงหัวกล้องครับ สมมติว่านี่เป็นกล้อง วางไปเลย หันไปทางไหนนะครับหันไปทางนี้มันก็จะรับเสียงข้างหน้า หันไปทางนี้มันก็จะรับเสียงฝั่งนี้หันไปฝั่งนี้มันก็จะรับเสียงฝั่งนี้นะครับซึ่งแตกต่างจากไมค์ตัวนี้นะครับจะรับเสียงเฉพาะที่เราพูดสมมติว่าเราถือมันถ่ายเราแบบนี้รับเสียงเราพูดนะครับเสียงข้างนอกบรรยากาศโดยรอบก็จะเข้ามาด้วยแต่อาจจะตัดได้นะครับแต่ก็มีเข้ามามากกว่าใช้ไมค์แบบนี้ข้อดีของมันคืออะไร สำหรับคนที่ชอบทำ vlog ทำวิดีโอคอนเทนต์เที่ยวต่างๆแต่อยากได้เสียงบรรยากาศข้างนอกเข้าร่วมด้วยก็ใช้ไมค์ตัวนี้จะดีกว่าเพราะไมค์ตัวนี้ครับก็จะได้ยินแต่เสียงเราข้างนอกจะไม่ค่อยได้ยินตัวนี้เหมาะกับการนั่งคุยมากกว่าตัวนี้เหมาะกับการตะลุยไม่ต้องติดอะไรมากครับติดหัวกล้องก็ลุยเลยอะไรเงี้ยฮะเสียงข้างนอกก็จะเข้ามากกว่าส่วนอันที่3ครับผมไมค์ตัวสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำทุกคนวันนี้ก็คือเป็นไมค์แบบนี้ครับผม ไมค์คอนเดนเซอร์ไมค์ตัวนี้ครับทุกคนเป็นไมค์ที่ ใช้อัดเสียงใช้พากย์เสียงนะครับผมชอบมันมากก็คือคุณภาพเสียงมันออกมาค่อนข้างดีไมค์คอนเดนเซอร์ครับต้องอยู่ในห้องที่ค่อนข้างเงียบแล้วก็เก็บเสียงนะครับผมไมค์ตัวนี้ถึงจะทำงานได้ประสิทธิภาพนะครับ ตัวรับสัญญาณไมค์ตัวนี้ครับผ่าน Audio Interface มันมาเป็นเซตเดียวกันแล้วก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้จะเป็นหน้าที่แปลงสัญญาณเพื่อเข้าคอมแล้วก็เอาเสียงที่ได้มาไปใช้ตัวสุดท้ายนี้ผมมีตัวอย่างให้ทุกคนได้ฟังด้วยว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง
สวัสดีครับ เราจะพาทุกคนเที่ยวญี่ปุ่นกันแบบคลิปชนคลิป ตาม plan 10 วัน ซึ่งเราจะแจก plan เที่ยวกับทุกคนด้วยนะครับ ถ้าคุณมี plan ตัวนี้อยู่ในมือแล้ว สามารถเที่ยวได้ตามคลิปเลย และหลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้น ก็ไปเที่ยวกันได้เลยนะครับ vlog ครั้งนี้ไม่มีตัดต่อข้ามช็อตนะครับ 10 วัน 10 EP เหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วยกันเลย ใน EP ที่ 2 พาตลอนเที่ยวเกียวโต จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลยครับ กับ trick เที่ยวเDiewMaDern
ขอสรุปเลยละกันนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่จะทำช่อง YouTube ทำวิดีโอหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับวิดีโอต้องได้เสียงออกมาเนี่ยก็คือคุณต้องเลือกไมค์แบบไหนบ้างไมค์แบบนี้ก็ดีครับถ้าคุณมายืนพูดแบบผมแบบนี้นะครับหรือคุณชอบตะลุยเที่ยวครับใช้ไมค์แบบนี้ก็ได้นะครับมีตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้ถ้าเป็นผมผมจะเลือกแบบนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าใช้ได้หลากหลายสถานการณ์มากกว่านะครับแล้วก็ถ้าใครพากย์เสียงก็ตัวที่3ครับที่ให้ดูเมื่อกี้ครับโอเคนะครับผมสำหรับ trick เที่ยว DiewMaDern ก็มี trick ดีๆให้คุณได้ตัดสินใจเลือกไมค์ในการเริ่มต้นเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปว่ากันสำหรับวันนี้ trick เที่ยว DiewMaDern ขอบคุณทุกคนครับ